คุณเคยรู้สึกไหมว่า ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน ชีวิตมันก็เหมือนติดอะไรบางอย่างอยู่ตลอด ทำงานก็เต็มที่ คิดก็เยอะ ตั้งใจก็แล้ว แต่ผลที่ออกมากลับไม่ค่อยขยับไปไหน ความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน อยากให้มันดี แต่ก็มีเรื่องให้สะดุดซ้ำๆ การเงินก็วนอยู่ที่เดิม สุขภาพใจก็ล้าเรื่อยๆ เหมือนเดินไปทั้งที่มีโซ่บางอย่างล่ามข้อเท้าไว้ ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆ บางอย่างล้วนมีเหตุและปัจจัย และหลายครั้งชีวิตที่ติดขัดไม่ได้ติดเพราะโลกภายนอกอย่างเดียว แต่ติดเพราะสิ่งบางอย่างในใจเราที่เราเองไม่เคยเห็นมันชัดๆ ในตอนนี้เราจะค่อยๆแยกทีละประเด็นผ่านคำถาม 20 ข้อ เพื่อให้คุณได้ลองมองลึกเข้ามาในใจตัวเอง ดูว่าชีวิตที่ติดขัดของคุณอาจเกี่ยวข้องกับนิสัย ความคิด ท่าที แบบไหนที่สะสมมาโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณฟังจนจบ คุณจะไม่ได้แค่คำปลอบใจ แต่จะได้แผนที่เอาไปใช้สำรวจชีวิตตัวเอง ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อค่อยๆคลายสิ่งที่รั้งคุณไว้ ทีละนิด ทีละลมหายใจ ลองให้เวลาตัวเองสักช่วงหนึ่ง เหมือนนั่งคุยกันแบบตรงไปตรงมา แล้วถามใจเบาๆว่า ตอนนี้ชีวิตฉันกำลังติดขัดเพราะอะไรกันแน่ ข้อที่ 1 ชีวิตติดขัดในภาษาธรรมหมายถึงอะไร คำว่าชีวิตติดขัดในมุมของพระพุทธศาสนาไม่ได้หมายถึงแค่การเงินไม่ดี งานไม่เดิน ความรักไม่สมหวัง แต่หมายถึงจิตที่ไม่ไหลไปข้างหน้า ไม่เติบโต ไม่เบาสบาย ทำอะไรก็ติดความกลัว ติดความกังวล ติดความคับแคบ ติดรูปแบบเดิมๆที่เคยชิน ในพระไตรปิฎกท่านเรียกภาวะแบบนี้ว่า ถูกกั้นด้วยเครื่องร้อยลัด คือกิเลส นิวรณ์ และอาสวะ ที่คอยดึงจิตให้วนกลับมาอยู่ที่เดิม ชีวิตติดขัดจึงไม่ใช่แค่เรื่องโชคไม่ดี แต่มักเป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างในใจที่เรายังไม่ได้มองตรงๆ ข้อที่ 2 ชีวิตติดขัดมีกี่แบบที่เราพบได้บ่อย ถ้าลองแยกให้เห็นภาพชัดๆ ชีวิตติดขัดมักมีอยู่หลายแบบ ติดขัดด้านการเงิน หาเงินได้แต่เก็บไม่ได้ เก็บได้แต่ใช้ไม่เป็น มีโอกาสดีก็ไม่กล้าคว้า ติดขัดด้านความสัมพันธ์ คบใครก็ไปจบที่ความเจ็บ คนดีก็อยู่ไม่ได้นาน คนไม่ดีก็วนกลับมาให้เจอซ้ำ ติดขัดด้านการงาน พยายามแล้วแต่ไม่ค่อยถูกยอมรับ ขยับตำแหน่งก็ยาก เหมือนมองไม่เห็นทางเติบโต ติดขัดด้านจิตใจ คิดเยอะ เครียดง่าย พักไม่เป็น มีทุกอย่างพอประมาณ แต่ใจไม่เคยรู้สึกโล่งจริงๆ พระพุทธเจ้าสอนว่าถ้าอยากแก้ให้ตรงจุด ต้องเริ่มจากเห็นให้ชัดก่อน ว่าจริงๆแล้วชีวิตเราติดขัดตรงไหนกันแน่ ข้อที่ 3 ทำไมบางคนพยายามเต็มที่ แต่ชีวิตยังไม่ค่อยไปไหน คำถามนี้พระพุทธศาสนาตอบด้วยหลักกรรมและเหตุปัจจัย ความพยายามเป็นเพียงหนึ่งในเหตุ แต่ไม่ใช่เหตุเดียว ในขณะเดียวกัน กรรมเก่า นิสัยเก่า วิถีคิดเก่า ก็เป็นอีกชุดของเหตุที่ยังให้ผลอยู่ คนที่พยายามอย่างเดียว แต่ไม่เคยย้อนดูว่าฉันทำอย่างเดิมซ้ำๆอยู่หรือเปล่า ก็เหมือนพายเรืออยู่ในที่เดิม แรงก็ออก เหนื่อยก็จริง แต่ไม่ค่อยขยับไปไหน พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ใช้สติและปัญญา มองให้เห็นว่าความพยายามของเราตอนนี้กำลังเดินอยู่บนทางที่ถูก หรือกำลังวนอยู่ในวงกลมเดิมๆ ข้อที่ 4 ชีวิตติดขัดเพราะความตระหนี่เป็นอย่างไร หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ชีวิตติดขัดมาก ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสเตือนบ่อยๆ คือความตระหนี่ คับแคบ หวงแหน พอตัวเองมีก็กลัวเสีย พอคนอื่นได้ก็ไม่สบายใจ ไม่ว่าจะเป็นเงิน โอกาส คำชม หรือความดี จิตที่คอยดึงทุกอย่างเข้ามาหาตลอดเวลา จะกลายเป็นจิตที่หดเล็กลงเรื่อยๆ เมื่อเราไม่เคยให้ เราก็แทบไม่ได้เปิดทางให้สิ่งดีๆไหลเข้ามา ชีวิตจึงเหมือนอยู่ในห้องเล็กๆ ของเยอะ แต่พื้นที่เดินน้อยมาก ข้อที่ 5 ชีวิตติดขัดเพราะไม่เคารพบุญคุณเกี่ยวกันอย่างไร ในพระพุทธศาสนา การลืมบุญคุณหรือไม่กตัญญู ถือเป็นเหตุให้ชีวิตขาดพลังหนุนอย่างแรง ไม่กตัญญูต่อพ่อแม่ ต่อครูบาอาจารย์ ต่อคนที่เคยยื่นมือช่วยเรา ภายนอกอาจไม่มีใครมาตัดสินเรา แต่ภายในใจจะเกิดความแห้งแล้งอย่างประหลาด ทำอะไรสำเร็จก็จริง แต่ไม่ค่อยมีความอิ่มใจ มักเจอคนที่ทำกับเราแบบที่เราเคยทำกับคนที่มีพระคุณมาก่อน เช่น เคยทอดทิ้ง ก็ถูกทอดทิ้ง เคยไม่เห็นค่า ก็ถูกมองข้าม ชีวิตที่ติดขัดแบบนี้ ถ้าจะคลายต้องเริ่มจากการกลับไปมองว่าในชีวิตเรายังมีใครที่เราเคยกลับไปขอบคุณ ขอโทษ หรือชดใช้ความดีให้กับเขาบ้าง ข้อที่ 6 ชีวิตติดขัดเพราะพูดไม่ดี พูดทำร้ายใจคนอื่น จริงไหม พระพุทธเจ้าตรัสชัดเรื่องวาจา ว่าวาจาไม่ใช่แค่เสียง แต่เป็นกรรมเต็มรูปแบบ ใครที่มีนิสัยพูดแรง พูดประชด พูดด่า พูดเสียดแทง พูดดูถูก แม้นจะบอกว่าพูดเล่น เขากำลังสร้างหนี้ทางใจกับคนรอบข้าง เมื่อถึงจุดหนึ่ง ชีวิตมักจะติดขัดในเรื่องความสัมพันธ์ งานเป็นทีม หรือชื่อเสียง คนอาจไม่อยากร่วมงาน ไม่ไว้ใจ ไม่กล้าเข้าใกล้ พอไม่มีคนหนุน โอกาสดีๆหลายอย่างก็เดินผ่านไปเฉยๆ ข้อที่ 7 ชีวิตติดขัดเพราะผัดวันประกันพรุ่ง ในสายตาพระพุทธเจ้าคืออะไร นิสัยเอาไว้ก่อน ดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่ในทางธรรมคือการทิ้งโอกาสซ้ำแล้วซ้ำเล่า รู้ว่าจะต้องเก็บเงิน แต่ไว้ก่อน รู้ว่าต้องดูแลสุขภาพ ไว้ก่อน รู้ว่าควรขอโทษ ไว้ก่อน รู้ว่าควรฟังธรรม ไว้ก่อน เมื่อไว้ก่อนสะสมมากเข้า สิ่งที่เพิ่งจะทำก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริง ชีวิตจึงติดขัด ไม่ใช่เพราะไม่มีโอกาส แต่เพราะเราไม่เคยใช้โอกาสในเวลาที่มันมาถึงเลย ข้อที่ 8 ชีวิตติดขัดเพราะไม่รู้จักพอใช่ไหม ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสถึงโลภะ ความอยากได้ไม่รู้จบ ถ้าอยากแบบมีปัญญา อยากพัฒนาตัวเอง อยากให้ชีวิตดีแบบไม่เบียดเบียนใคร ก็เป็นแรงผลักที่ดี แต่ถ้าอยากแบบเปรียบเทียบ อิจฉา ขาดไม่ได้ จะต้องเหนือคนอื่น จิตจะเหนื่อยมาก ชีวิตแบบนี้ถึงจะได้ก็ยังรู้สึกไม่พอ ความไม่รู้จักพอทำให้เราใช้ทรัพย์เกินจำเป็น ใช้เวลาไปกับการวิ่งตามสิ่งนอกตัว จนไม่ได้หันมาดูข้างในเลย ผลคือชีวิตติดขัด เพราะไม่มีความสงบในใจ ไม่ว่าจะอยู่ตรงจุดไหนก็ตาม ข้อที่ 9 ชีวิตติดขัดเพราะโทสะที่สะสมไว้ในใจโดยไม่รู้ตัว โทสะคือความโกรธ ความขุ่นเคือง ความไม่พอใจ ถ้าเราโกรธเป็น แต่รู้ตัวไว ปล่อยไว ไม่เก็บ ยอมเรียนรู้ โทสะก็เป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราว แต่ถ้าเราสะสมโทสะ เก็บทุกเรื่อง จำทุกคำ คิดซ้ำ วนซ้ำ ใจจะกลายเป็นเหมือนบ้านที่เต็มไปด้วยควัน พอจะคิดเรื่องงาน ก็มีควันเรื่องคน พอจะเริ่มต้นใหม่ ควันเก่าก็ตามมา ชีวิตจึงติดขัด ไม่ใช่เพราะไม่มีทางออก แต่เพราะสายตาเราไม่ใสพอจะมองเห็นทางออกนั้น เพราะถูกโทสะบังไว้ ข้อที่ 10 ชีวิตติดขัดเพราะคบคนผิด พระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องนี้อย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสชัดเรื่องคบคนพาลไม่คบบัณฑิต คนพาลไม่ใช่แค่คนไม่ดี แต่คือคนที่ลากจิตเราให้ต่ำลง ชวนให้ประมาท ชวนให้มัวเมา ชวนให้ผิดศีล ชวนให้พูดไม่ดี ชวนให้ดูถูกคนอื่น ถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้นานๆ ชีวิตจะติดอยู่ที่เดิม หรือแย่ลงโดยที่เราไม่รู้ตัว ในทางกลับกัน ถ้าเราเริ่มขยับเข้าใกล้คนที่มีสติ มีศีล มีเมตตา มีความจริงใจ แม้ชีวิตภายนอกอาจยังไม่เปลี่ยนทันที แต่ทางในใจจะค่อยๆเปิดกว้างขึ้น ข้อที่ 11 ชีวิตติดขัดเพราะเรายังฝืน ไม่ยอมรับความจริง เรื่องหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างเหนื่อย คือเราไม่ยอมรับสิ่งที่มันเป็น ไม่ยอมรับว่าตัวเองผิด ไม่ยอมรับว่าบางคนไม่เหมาะจะอยู่ในชีวิตเรา ไม่ยอมรับว่าร่างกายก็ต้องแก่ เจ็บ เสื่อม ไม่ยอมรับว่าบางสิ่งมันจบแล้ว การไม่ยอมรับทำให้ใจเราไปชนกับความจริงอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอริยสัจ คือการกล้ามองความจริงของทุกข์ แล้วค่อยดูเหตุของทุกข์ จึงจะหาทางดับทุกข์ได้ ถ้าใจเรายังปฏิเสธความจริง ชีวิตก็จะติดขัดอยู่แถวแถวเดิม หมุนอยู่กับคำถามว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ มากกว่าจะถามว่าแล้วฉันควรทำอย่างไรต่อจากตรงนี้ ข้อที่ 12 ชีวิตติดขัดเพราะไม่เคยขอโทษใคร สำคัญจริงไหม คำขอโทษสำหรับบางคนอาจยากกว่าคำว่ารัก เพราะคำขอโทษคือต้องยอมรับว่าตัวเองเคยทำให้ใครเจ็บ ถ้าเราผิดแต่ไม่เคยยอมรับ ไม่เคยเอ่ยคำขอโทษ นี่ในใจก็จะค้างอยู่เรื่อยๆ บางครั้งเราอาจจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ แต่ใจลึกๆยังรู้สึกติดค้างคนบางคนอยู่ พระพุทธเจ้าสอนให้เรากล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะยากในตอนแรก การขอโทษอย่างจริงใจ คือการปลดล็อกอย่างหนึ่งที่ทำให้ทั้งใจเราและใจเขาคลายจากกัน ข้อที่ 13 ชีวิตติดขัดเพราะใช้ชีวิตแบบไม่มีศีลเกี่ยวอย่างไร ศีลไม่ใช่แค่ข้อห้าม แต่เป็นกรอบที่ทำให้ชีวิตไหลลื่น คนที่พูดปดเป็นนิสัย มักต้องคอยกลัวว่าใครจะจับได้ คนที่ล่วงเกินผู้อื่น มักอยู่กับความระแวง คนที่เบียดเบียน มักอยู่กับความไม่สบายใจลึกๆ ภายนอกอาจดูเหมือนไปได้ดี แต่ภายในใจเต็มไปด้วยความกลัว ความกังวล และสิ่งเหล่านี้จะสะท้อนออกมาในรูปของอุปสรรค ความขัดแย้ง ความไม่มั่นคง ศีลจึงไม่ใช่ของโบราณ แต่เป็นระบบรักษาเสถียรภาพของชีวิต ที่ทำให้เรายืนอยู่บนพื้นมั่นคง แล้วค่อยเดินต่อไป ข้อที่ 14 ชีวิตติดขัดเพราะเปรียบเทียบตัวเองตลอดเวลา อีกสิ่งหนึ่งที่ดึงพลังชีวิตออกไปอย่างช้าๆ คือการเปรียบเทียบตลอดเวลา เห็นคนอื่นสำเร็จก็รู้สึกด้อย เห็นคนอื่นผ่านก็แอบดีใจ ใจไม่ได้อยู่กับทางเดินของตัวเองเลย คนที่เปรียบเทียบมากๆ จะเหนื่อยโดยไม่จำเป็น พระพุทธเจ้าสอนให้เรามองที่เหตุของชีวิตตัวเอง ไม่ใช่มองแต่ผลของคนอื่น ถามตัวเองว่าวันนี้เราวางเหตุแบบไหน แทนที่จะถามว่าทำไมเรายังไม่สำเร็จเท่าคนนั้นคนนี้ เมื่อสายตาหันกลับมาอยู่ที่ตัวเอง ชีวิตจะค่อยๆไหลไปข้างหน้าได้มากขึ้น ข้อที่ 15 ชีวิตติดขัดเพราะไม่มีสติคือแบบไหน สติคือการระลึกรู้ตัว อยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆ ถ้าเราขาดสติเราจะใช้ชีวิตแบบตอบสนองตามอารมณ์ ตัดสินใจตามความรู้สึกชั่ววูบ พูดออกไปโดยไม่คิด ทำโดยไม่ดูผลระยะยาว ผลคือ ต้องคอยแก้ปัญหาที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเอง ชีวิตจึงเหมือนติดขัดตลอด เพราะวันนี้เอาเวลาไปใช้เพื่อแก้สิ่งที่เมื่อวานพูดหรือทำโดยไม่มีสติ การฝึกสติเล็กๆน้อยๆ ทั้งตอนเดิน หายใจ ทำงาน จะค่อยๆทำให้ชีวิตมีพื้นที่ให้คิดก่อนทำมากขึ้น ข้อที่ 16 ชีวิตติดขัดเพราะทำดีแบบไม่มีปัญญา บางทีเราตั้งใจดี แต่ไม่มีปัญญา ช่วยคนจนตัวเองพัง ให้จนตัวเองล้ม ยอมจนตัวเองเก็บความเจ็บไว้คนเดียว ทำดีแบบไม่ดูผล ไม่ดูความจริง ไม่ดูขอบเขต ดีแบบนี้ในพระพุทธศาสนาท่านว่าเป็นอุปกิเลสของความดี คือความดีที่ยังปนความหลง เมื่อทำดีแบบหลงหลง เรามักเจอผลคือเหนื่อย คาดหวัง ผิดหวัง รู้สึกว่าทำดีแล้วไม่เห็นได้ดี ชีวิตก็เลยติดขัด เพราะไม่ได้ทำความดีอย่างมีปัญญา แต่ทำเพราะความอยากแบบหนึ่ง ข้อที่ 17 ชีวิตติดขัดเพราะไม่เคยหยุดดูใจตัวเอง หลายคนใช้เวลาดูเรื่องคนอื่น ข่าวคนอื่น ชีวิตคนอื่นทั้งวัน แต่แทบไม่มีเวลานั่งดูใจตัวเองจริงๆ ว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไร เรากำลังกลัวอะไร เรากำลังยึดอะไรไว้แน่นเกินไป พระพุทธเจ้าสอนการภาวนาไม่ใช่แค่การนั่งหลับตาเฉยๆ แต่คือการเรียนรู้จิตตัวเองแบบตรงไปตรงมา ถ้าเราไม่เคยหยุดดูใจ ชีวิตก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ ชนไปเรื่อยๆ แล้วสงสัยไปเรื่อยๆ ว่าทำไมมันติดขัด ข้อที่ 18 ชีวิตติดขัดเพราะไม่เคยถามว่าเกิดมาทำไม คำถามเรื่องความหมายของชีวิตไม่ได้เป็นคำถามลอยๆ แต่เป็นคำถามที่เปลี่ยนทิศทางชีวิตได้จริง ถ้าเราเกิดมาเพื่อใช้ไปวันๆ เพื่อแค่มีเงินพอใช้ เพื่อแค่ไม่ให้แย่กว่าคนอื่น ชีวิตก็จะหมุนอยู่แถวๆนั้น แต่ถ้าเราเริ่มถามว่าฉันเกิดมาเพื่อเรียนรู้อะไร เพื่อปล่อยวางอะไร เพื่อเติบโตทางจิตใจไปถึงไหน วิธีใช้เวลา วิธีเลือกคน วิธีตัดสินใจจะเปลี่ยนไป และเมื่อทิศทางเปลี่ยน ความติดขัดหลายอย่างจะค่อยๆคลายตัวเองออกมา ข้อที่ 19 ถ้าฉันเห็นแล้วว่าชีวิตติดขัดเพราะสิ่งเหล่านี้ ฉันควรเริ่มจากตรงไหน เริ่มจากที่ใกล้ตัวที่สุด และจริงที่สุด ถ้ารู้ว่าตัวเองตระหนี่ ลองเริ่มให้เล็กๆ ถ้ารู้ว่าไม่กตัญญู ลองเริ่มโทรหาพ่อแม่ ถ้ารู้ว่าพูดไม่ดี ลองเริ่มฟังมากกว่าพูด ถ้ารู้ว่าขาดศีล ลองเริ่มรักษาให้มั่นสักข้อหนึ่ง ไม่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว แค่เปลี่ยนอย่างต่อเนื่องทีละนิด แต่ไม่ถอยกลับ นี่แหละคือการใช้ธรรมะมาแก้ชีวิตติดขัดแบบจับต้องได้จริง ข้อที่ 20 สุดท้ายแล้ว ชีวิตติดขัดคือคำเตือนหรือคำสาปในสายตาพระพุทธเจ้า ไม่มีใครถูกสาปให้ติดขัดตลอดไป ชีวิตที่ติดขัดคือเสียงเตือนว่าเราอาจกำลังเดินผิดทาง หรือมีสิ่งบางอย่างในใจที่ควรเรียนรู้และวางลง ถ้าเรามองมันเป็นคำสาป เราจะโกรธชีวิต โกรธธรรม โกรธคนอื่น แต่ถ้าเรามองมันเป็นคำเตือน เราจะเริ่มถามว่า ฉันเคยเรียนรู้อะไรจากตรงนี้ และฉันจะไม่ใช้เหตุแบบเดิมอีกต่อไปได้อย่างไร เมื่อเราตอบคำถามนี้ได้ ชีวิตที่ติดขัดจะค่อยๆกลายเป็นครูแทนที่จะเป็นกรง เมื่อเรามองย้อนกลับไป ผ่านทั้ง 20 ข้อนี้จะเห็นว่าชีวิตติดขัดไม่ได้เกิดจากดวงไม่ดี หรือชะตากรรมที่โหดร้ายอย่างเดียว แต่เกิดจากท่าทีของใจ นิสัยที่สะสม คำพูดที่เคยเปล่ง การกระทำที่เคยทำ และสิ่งที่เรายังไม่ยอมมองตรงๆ ข่าวดีคือ เมื่อมันเกิดจากเหตุ เราก็มีสิทธิ์จะเริ่มสร้างเหตุใหม่ ทุกครั้งที่เราเลือกไม่ตระหนี่แต่แบ่งปัน ไม่ลืมบุญคุณ แต่กลับไปกตัญญู ไม่พูดทำร้าย แต่เลือกพูดดี ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง แต่ลงมือในวันนี้ ไม่หนีความจริง แต่กล้ามองมันตรงๆ เรากำลังค่อยๆขยับจากชีวิตที่ติดอยู่กับเดิม ไปสู่ชีวิตที่เริ่มไหลอย่างมีทิศทาง ขอให้เนื้อหาทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่คำพูดที่ผ่านหู แต่กลายเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ให้คุณกลับมาเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอีกครั้ง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง แแค่ซื่อสัตย์กับใจตัวเอง และก้าวไปทีละก้าวด้วยสติและปัญญา ชีวิตที่เคยติดขัดจะค่อยๆคลายออก และเผยให้เห็นว่าลึกๆภายในคุณมีศักยภาพมากกว่าที่คุณเคยเชื่อเสมอ เพียงแค่วันนี้คุณเริ่มหันกลับมามองดูมันอย่างจริงใจเท่านั้นเอง หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ